กลับมาอัปเดตข่าวดังๆกับดาวกระจายกันต่อ เริ่มกันเลย
กำลังจะกลับมาเฉิดฉายในช่องฟรีทีวีอีกครั้ง แต่ก็มีข่าวเมาส์มาสกัดให้สาวพิ้งกี้ต้องสะดุด กับข่าวที่ว่าคุณแม่อ้อยเข้ามาวุ่นวายเรื่องเสื้อผ้าให้ลูกสาวมากเกินไป จนทำให้ทีมงานละครมายาริษยาปั่นป่วนกันทั้งกอง งานนี้ลูกสาวยอดกตัญญูก็ออกโรงโต้ข่าวแทนคุณแม่ทันที
แม่ก็บอกว่าเออฉันแก่แล้วเนาะเอาแม่มาเกี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรคือคือคือใครเป็นคนให้ข่าวหรือยังไง คือแม่ไปแต่แม่ไม่ได้แบบ
ไม่เคยก้าวก่าย
คือไม่เคยก้าวก่ายอะค่ะคือถ้าคนรู้จักแม่จริงๆนะเราเราเราคงไม่ต้องบอกป่าวประกาศว่าคือแม่เราเป็นคนยังไง แต่ว่าเอาเป็นว่าคนที่อยู่ในกองเข้าใจแล้วก็รู้ว่าแม่เราเป็นคนไงก็พอแล้วค่ะ คุณแม่นี่แทบจะไม่ค่อยแบบเข้ามาดูมอนิเตอร์เลยด้วยซ้ำจะแยกออกไปอยู่ของเขาปูเสื่อของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าคงเป็นเป็นคนที่เขาอยู่ข้างนอกแล้วเขามองเข้ามาแล้วก็อาจจะเมาท์มอยกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่งจะควงกันไปทำบุญวันเกิดฝ่ายหญิงไปแมปแมปมาวันนี้ความรักของสาวแนนนี่กับหนุ่มครินก็มีอันต้องปิดฉากรักไปซะแล้ว หลังคบกันมานานกว่า สอง ปี งานนี้ฝ่ายชายเคลียร์ชัดว่าไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน
ก็คุยกันว่าโอเคเราลดความเป็นเพื่อนกันก่อนด้วยจังหวะตอนนี้ด้วยอะไรหลายอย่าง แต่โอเคนะต้องต้องการตัดสินใจมันเป็นการที่ทำให้เขา happy กับกับความต้องการอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินทำอย่างนั้นไปครับ
แต่คือยืนยันว่าไม่ได้จากกันเพราะมีมือที่สามแน่นอน
อ่าไม่มีฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่เกี่ยวครับเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาเหมือนเดิมได้ก็ก็ดีก็ยินดีครับเพราะว่าเพราะเราก็เราก็เออเราก็รักเขาจริงๆครับ
เป็นงานวันเกิดที่อบอวลไปด้วยความรักความผูกพันของครอบครัวโพวิจิตรที่ซาบซึ้งจนน้ำตาไหล เมื่อหัวเรือใหญ่พี่เป็ดเชิญยิ้มที่ได้รวบยอดจัดงานฉลองวันเกิดทั้งของตัวเอง พี่ชายและคุณพ่อที่เกิดเดือนมิถุนายนเหมือนกัน พร้อมกับงานฉลองครบรอบแต่งงาน หกสิบ ปีของคุณพ่อและคุณแม่อย่างยิ่งใหญ่ มีคนบันเทิงและศิลปินตลกมาร่วมงานมากมาย และบอสนิดอรพันธ์วัชรพลจากบ้านโพลีพลัสก็ได้ร่วมบริจาคเงินกับพี่เป็ดเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์อีกด้วยค่ะ
ใครที่เคยร้องเพลงและเต้นตาม ลิฟท์ออย เตรียมตัวไปรื้อฟื้นได้เลย เพราะสองหนุ่มกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่มาให้หายคิดถึง โดยในงานแถลงข่าว Lift and Oil Happy Concert ทั้งคู่ก็แดนโชว์เป็นออเดิร์ฟให้แฟนคลับได้กรี๊ดกระจายก่อนจะไปจัดเต็มวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม งานนี้นอกจากเฮียฮอจะมารับประกันความสนุกแล้ว หนุ่มลิฟยังได้กำลังใจจากภรรยาหญิงนราวันและลูกสาวน้องพราวอีกด้วย
วันนี้ก็พามาให้กำลังใจด้วยแล้วก็พาเขามาเที่ยวด้วยครับครับ เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะจะเป็นครั้งหนึ่งที่เขาได้ได้ดูอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยผมว่าในคอนเสิร์ตคงจะพาไปดู แต่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้พาไปดูข้างหน้าเวทีอะไรเงี้ย
จากเมื่อก่อนที่เราเต้นกัน สามสี่ เพลงเราอาจจะมีหอบนะ แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้เป็นไง
ใช่ หอบกว่าเดิมหอบกว่าเดิมอีก
ขอบคุณครับ
สองพิธีกรตุ๊กพอได้มีโอกาสสัมภาษณ์อาม่าที่มาเปิดใจถึงประสบการณ์ชีวิตอันเลวร้าย ที่โดนสาวใช้อำมหิตแอบวางยานอนหลับจนต้องสูญเสียสามี แถมยังโดนฉกทรัพย์สินไปหลายแสน ติดตามเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ในรายการ วี ไอ พี คืนนี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ช่วงหน้าพี่ติ๊กเจษฎาพรจะมาทำให้ทุกคนอารมณ์ดีในแบบฉบับพี่ติ๊กค่ะ